แต่ถ้าโยมจะใช้ชีวิตเป็นพระองค์ปรับอุปมาใหม่ เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวแล้วผูกเข้ากับอะไรเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้สุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง ผูกตัวมันเสร็จแล้วเอามาผูกกับเสาเขื่อนเสาหลักที่มั่นคงเอาผูกกับต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ใช่ไหม ไอ้พวกนี้ก็จะดึงจะเย่อกันเลยใช่ไหมพอปล่อยปุ๊บไอ้สัตว์6ชนิด งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นไปในอากาศสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า พอเย่อไปเย่อมา ผลที่สุดโยมปล่อยให้มันเย่อทั้งวันหมดแรงไหม หมดแรง หมดแรงแล้วโยมจะเห็นสภาพไอ้สัตว์6ตัวนี้เป็นยังไง มันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักหมดสภาพจริงไหม นั่นน่ะ เหมือนเขาทรมานช้างป่าเขาก็จะมาผูกกับเสาหลักเลยปึ้ง ได้ช้างป่ามาเอาดิ้นสะบัดไปสะบัดไปผลที่สุด หมอบหมดแรงใช่ไหม จิตเราเหมือนกัน นี้คือวิธีการฝึก และอะไรคือเสาเขื่อนเสาหลักของเธอ ต้องไปวิ่งไปหาต้นจามจุรีเสาหลักที่ไหนไหม ไม่ต้องกายเธอนี่แหละกายคตาสติกายนี่แหละเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก นะ พระองค์บอกกายคตาสติคือเสาเขื่อนเสาหลัก ที่ให้จิตมาตั้งอยู่